นู่นมาแล้วมาแล้วหลังห้องน้ำมาแล้วมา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  อิ ว มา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 ดิ มาเลย
มานี่มา
มามา มาเลยไปไปเข้ากรง
มามามา
ไปไหนมา ไปไหนมาตูดหมึกมีหมัดไหม
ไป ไม่ออก
ไปนู่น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 มาเลยตัวนู้นมาแล้ว นู่นนู่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นะ
อืม วิ่งเล่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ
อ้าว
They already play for an hour.
พอแล้วพอแล้ววิ่งเล่นกันพอแล้วเข้ากรงได้แล้ว
ไป ไปไป เข้าไป
อะไรหิวข้าวยังเดี๋ยวไปตัดไฟก่อน เดี๋ยวตัดไฟกินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวเอาข้าวให้ลูกลูกให้ไปกิน
ลงไปก็ไม่ใส่
กินน้ำกัน
ใส่รองเท้าใส่นมเดี๋ยวขากัด
ใส่นมไหมเหรอ
อืม ไปไหนแล้ว
ไปเนี่ยมา เนี่ย มาแล้ว นี่
Coriander.
ไม่มีรองเท้าใส่นะ ก็เราแค่ใส่ รถเกษตรไปยังไงอย่างเงี้ย
หัวหอมนี่ดูที่รามมันวางไปตามเนี่ย นี่วานรดน้ำไม่ยาวแล้ว หอมปลูกใหม่เนี่ยหัวมันยังไม่ใหญ่ดี มาดูเตยหอมมันจะเอาขี้งัวมาใส่สักกระป๋องวะ มีพิษนั่นน่ะ
เนาะ
ที่มานั่นเด็กอะตีนแดงหมดเลย
ข้าวอะมันตกใจมันมีสารของมันคือไปเหยียบหรืออะไรอย่างเงี้ย
มีแต่ฝักเห็นไหม
เอ๊ะมันอวบกันทุกปีเวลาใส่ปุ๋ย
มันก็ฝักใหญ่นะเวลาโตอ่ะ มันยังเล็กอยู่ก็ไม่ใหญ่ แต่ดกมากเลยปีนี้โอ้โห เดี๋ยวกิ่งลูกลงมาเนี่ยหยิบฝักถึงมันแล้วเด็กก็ว่า
หลับกันแล้วนะครับ หลังจากเล่นเป็น1 ชั่วโมง
ถอนถอนแล้วว่า
After they play 1 hour, now sleep.
เอา อาหารให้ปลาก่อน
ให้บ่อบนมีแต่ปลายีโซกับปลาสวาย
กินกันดีจะตายไปข้าวครึ่งกระมังข้อกระมังแป๊บเดียวหมด วันนี้ไม่ได้ต้มข้าวต้มกินข้าวสวยข้าวเย็นไม่มีเยอะงาก็เลยกินข้าวเย็นก่อนมื้อหนึ่งวานไม่มีใครเคยกินข้าวเย็น สวงกันนะสวงเขาสวงกัน เดี๋ยวก่อน Tang Thai ใจเย็น <laughs> ทะเลาะกันทะเลาะกัน กินข้าวไปเนี่ยกินข้าวอิ่ม ไม่ได้กินนม
ไม่เกลียดกินให้
ตายเดี๋ยวนะกินจะขึ้นก่อนนะ เขียง เอาน้ำมาให้อีกกันไทย
ขอมือขอมือ ขอมือ จริง ไหนดูสิ โอ้ อ้วน ปึ้งดึง
กินอิ่มแล้วมีให้อีกนะให้กินน้อยก่อนเดี๋ยวเหลือ ยังมีอีกข้าว กินหมดแล้วใหม่ เอาที่ใส่น้ำมาตกก่อน ก็ละมังเลยนี่ อิ่มกันแล้วอ่ะ อิ่มหรือยัง <laughs> อิ่มแล้ว โอ้โหดูท้องดูนั่น น้ำเยอะเนี่ยว่ะเป็นชายหิวอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ นี่อ่ะ จะลง น้าก็ไม่นอนลูกจะได้กินสบาย นอน Tang Thai ลูกก็หิวเห็นไหม เร็ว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  โอ้ยตัวนั้นดูดิหมูมามากเลยเข้าไปอยู่ในกลางถาดเลย กินข้าวกันบดอิ่มปึ๊กเลยกินกันดูดิ เป็นหมูเลย ไทยอย่าไปดิลูกอยู่กับลูก กิน ข้าว